สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นโทรีเซนไทยเอเยนซี่หรือ TTA ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทโทรีเซนไทยเอเยนซี่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 จากจุดเริ่มต้นในปี 2528 เมื่อบริษัทเริ่มให้บริการด้านการขนส่งสินค้าแห้งเทกอง การดำเนินธุรกิจในด้านพาณิชย์นาวีได้กลายมาเป็นธุรกิจหลักของบริษัท บริษัทได้เข้าซื้อบริษัทเมอร์เมดมารีนเซอร์วิสเซสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจให้บริการงานขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่ง ในเวลาต่อมาได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ในปี 2550 ในปี 2552 บริษัทได้เข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท Unique Mining Services หรือ UMS และบริษัทผู้ผลิตปุ๋ยของเวียดนามชื่อบาคองโก ซึ่งบริษัทยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มของกิจการผ่านการนำบริษัท PM โทริเซนเอเชียโฮลดิ้งหรือ PMTA เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี 2558 ในปี 2554 นายเฉลิมชัยมหากิจสิริได้กลายมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท ปี 2558 ออกหุ้นเพิ่มทุนจำนวน 7,286 ล้านบาท สำหรับธุรกิจการบริหารทรัพยากรน้ำบริษัทได้เข้าลงทุนเชิงกลยุทธ์ในปี 2561 ด้วยการเข้าถือหุ้นใหญ่ในบริษัท Asia Infrastructure Management หรือ AIM ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในไทยที่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารทรัพยากรน้ำ บริษัทได้ขยายธุรกิจไปยังกิจการค้าปลีกอาหารในปี 2560 TTA ได้เข้าถือหุ้น70%ในบริษัท PS Capital เพื่อบริหารแฟรนไชส์แบรนด์ PIZZA HUT เพียงรายเดียวในประเทศไทย ปัจจุบันมี 141 สาขา ต่อมา TTA ได้เข้าถือหุ้น70%ในบริษัทสยามทาโก้ เพื่อบริหารร้านทาโก้เบล ซึ่งเป็นเชนร้านอาหารกึ่งเม็กซิกันสไตล์ชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา ตั้งเป้าขยายให้ได้ 40 สาขาภายในปี 2565 ปัจจุบันมีให้บริการ 2 สาขา พอร์ตการลงทุนทางธุรกิจหลักที่สำคัญ ณ สิ้นเดือนธันวาคม 2562 บริษัทประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจหลัก 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มธุรกิจขนส่งทางเรือ โทริเซนชิปปิ้งสิงคโปร์ PTE Ltd สัดส่วนการถือหุ้น 100% ผู้ประกอบการเรือขนส่งสินค้าแห้งเทกอง กลุ่มธุรกิจบริการนอกชายฝั่งเมอร์เมดมารีไทม์สัดส่วนการถือหุ้น 58.22% ผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการงานวิศวกรรมใต้ทะเลและบริการขุดเจาะนอกชายฝั่งในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร PM โทริเซนเอเชียโฮลดิ้ง ถือหุ้นอยู่ร้อยละ 68.52 ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยและให้บริการพื้นที่โรงงานในประเทศเวียดนาม กลุ่มการลงทุนอื่น PS Capital ถือหุ้นอยู่ 70% สยามทาโก้ถือหุ้นอยู่ 70% เอเชียอินฟราสตรัคเจอร์แมเนจเมนต์ ผู้เชี่ยวชาญการบริหารจัดการน้ำในประเทศไทยและแถบอินโดจีนถือหุ้นอยู่ 80.5% Unique Mining Services ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้บริการโลจิสติกส์และถ่านหิน ถือหุ้นอยู่ 92.93% โครงสร้างกองเรือและรูปแบบการให้บริการเชิงพาณิชย์ ณ สิ้นปี 2562 โทริเซนชิปปิ้ง เป็นเจ้าของเรือประเภท ซูเปอร์แม็กรวม 21 ลำ นอกจากนี้ยังมีเรือขนส่งสินค้าแห้งเทกองอีกจำนวน 16.1 ลำ ที่บริษัทได้เช่ามาเสริมเพิ่มเติมแบบเต็มระยะเวลาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในช่วงระหว่างปี บริษัทบริหารความเสี่ยงด้วยกระจายกองเรือไปยังตลาดในหลายภูมิภาคได้แก่มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก ครับนี่ก็เป็นรายชื่อเรือบรรทุกสินค้าแห้งเทกองของ TTA จากการที่โทริเซนชิปปิ้งมีการบริหารจัดการกองเรือและแผนกลูกเรือโดยหน่วยงานภายในองค์กรเอง ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมร้อยละ 19 การตลาดและการแข่งขันบริษัทเป็นหนึ่งในบริษัทขนส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีความเชี่ยวชาญในการขนส่งท่อเคลือบด้วยกองเรือที่มีความหลากหลาย โทริเซนขนส่งสินค้าประมาณ 15.76 ล้านตันในปี 2562 ในปี 2562 ก็มีการขนส่งสินค้าแห้งเทกอง เป็นถ่านหิน 32.55% แร่สินแร่ 28% ซีเมนต์ 14.98% ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร 7.96% ความได้เปรียบในการดำเนินธุรกิจโทริเซนยังคงเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจขนส่งสินค้าแห้งเทกองอย่างครบวงจร ขณะที่คู่แข่งทางธุรกิจมักต้องพึ่งพาการบริการจากหน่วยงานภายนอกอาทิการจัดหาลูกเรือ การบริหารจัดการด้านเทคนิคประกันภัยและการจัดซื้อจัดหา ลักษณะอุตสาหกรรมและแนวโน้มในอนาคต อัตราการเติบโตของการขนส่งสินค้าแห้งเทกองประเภทหลัก อย่างเช่นแร่เหล็กและถ่านหินลดลงในปี 2562 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีน ถึงแม้ว่าถ่านหินจะมีความสำคัญในแง่เป็นพลังงานหลักของประชากรส่วนใหญ่ในโลก แต่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน แหล่งพลังงานทางเลือกประเภทอื่น จึงเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตาม อัตราการนำเข้าถ่านหินยังคงเพิ่มขึ้นมาก ในอนุภูมิภาคอินเดียและบางประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การขนส่งสินค้าแห้งเทกองประเภทรอง ซึ่งส่วนใหญ่ขนส่งโดยเรือบรรทุกสินค้าเทกองแบบที่มีการติดตั้งเครน มีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับสินค้าแห้งเทกองประเภทหลัก โดยเฉพาะแร่และนิกเกิล ความต้องการแร่นิกเกิลที่เพิ่มสูงขึ้นของผู้ผลิตสแตนเลส กลุ่มธุรกิจบริการนอกชายฝั่งเมอร์เมดเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกด้านการให้บริการงานวิศวกรรมใต้ทะเลและบริการขุดเจาะนอกชายฝั่งแก่บริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทั่วโลก มีฐานปฏิบัติการกระจายอยู่ในหลายประเทศ ด้วยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ของเมอร์เมดไม่ว่าจะเป็นเรือวิศวกรรมใต้ทะเล อุปกรณ์ดำน้ำแบบพิเศษ ยานสำรวจใต้ทะเลระบบรีโมทคอนโทรล เรือขุดเจาะนอกชายฝั่ง และแท่นที่พักอาศัยเมอร์เมดจึงสามารถให้บริการแบบครบวงจร ผลิตภัณฑ์และบริการมีขอบเขตการให้บริการงานวิศวกรรมใต้ทะเลที่หลากหลายครอบคลุม ตั้งแต่งานติดตั้งอุปกรณ์วิศวกรรมใต้ทะเล การรื้อถอนโครงสร้างนอกชายฝั่ง งานสำรวจ งานซ่อมแซมและการบำรุงรักษา งานก่อสร้าง งานติดตั้งและงานโครงการวางท่อและสายเคเบิล เป็นต้น ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 กองเรือวิศวกรรมใต้ทะเลประกอบด้วยเรือสนับสนุน งานวิศวกรรมใต้ทะเลจำนวน 6 ลำ ครับ นี่ก็เป็นรายชื่อเรือของ Mermaid ทั้งหมด 6 ลำ บริการขุดเจาะนอกชายฝั่งบริษัทเอเชียออฟชอร์ดริลลิ่งหรือ AOD ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนที่ Mermaid ถือหุ้นอยู่ร้อยละ 33.76 และเป็นเจ้าของและดำเนินงานกองเรือขุดเจาะแบบ 3 ขา ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวสูงและทันสมัย AOD ได้รับมอบเรือขุดเจาะแบบ 3 ขา AOD 1 2 และ 3 เข้ามาในกองเรือขุดเจาะในปี 2556 บริการของกองเรือในปี 2562 AOD ประสบความสำเร็จในการขยายสัญญาการให้บริการสำหรับเรือขุดเจาะแบบ 3 ขาทั้ง 3 ลำ ซึ่งทำให้มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2565 เรือขุดเจาะแบบ3ขาสามารถทำงานในน้ำลึก 350-450 ฟุต และมีความสามารถในการขุดเจาะได้ลึกถึง 40,000 ฟุต ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และการมุ่งเน้นงานน้ำตื้น กองเรือ เมอร์เมดมีเรือบริการวิศวกรรมใต้ทะเลในเขตแนวน้ำตื้นเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นจุดแข็งและได้รับผลกระทบไม่มาก จากราคาน้ำมันที่ลดต่ำลง เนื่องจากมีรายงานว่าจุดคุ้มทุนของงานประเภทนี้ต่ำกว่าในส่วนของงานในเขตน้ำลึก ดังนั้นจึงมีโอกาสน้อยที่จะโดนผลกระทบของภาวะหดตัวของอุปสงค์ในตลาด กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร ธุรกิจปุ๋ยเคมีเพื่อการเกษตรและให้บริการเช่าพื้นที่โรงงาน บริษัท PM โทริเซนเอเชียโฮลดิ้งหรือ PMTA ประกอบธุรกิจการลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทบาคองโก้และ PMTS ปัจจุบันบาคองโก้ประกอบธุรกิจ อุตสาหกรรมเคมีเพื่อการเกษตร โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม ขณะที่ PMTS เป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นในประเทศสิงคโปร์เพื่อบริการจัดซื้อวัตถุดิบ ใช้สำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมเคมีเพื่อการเกษตรของบาคองโก้ บาคองโก้เป็นผู้พัฒนาผลิตดำเนินกิจกรรมทางการตลาดขายและจัดจำหน่ายปุ๋ยเคมีเชิงผสม ปุ๋ยเคมีเชิงเดี่ยวและปุ๋ยเคมีเชิงประกอบ โดยมีกำลังการผลิตรวมประมาณ 450,000 ตันต่อปี และมีกำลังการบรรจุหีบห่อประมาณ 550,000 ตันต่อปี ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมีทั้งหมดของบาคองโก้ที่จำหน่ายในประเทศเวียดนาม จัดจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าสต็อกที่บาคองโก้จดทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี 2548 เพื่อเป็นการขยายฐานลูกค้าเพิ่มช่องทางการขายและการจัดจำหน่ายในต่างประเทศ บาคองโก้ดำเนินการผลิตตามคำสั่งซื้อ และจัดจำหน่ายให้แก่ลูกค้าภายนอกปัจจุบันบาคองโก้มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมีไปยังกว่า 30 ประเทศทั่วโลก บาคองโก้มีการจัดจำหน่ายสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืช และสารกำจัดแมลงในประเทศเวียดนาม และปุ๋ยทางใบในประเทศเวียดนามและต่างประเทศ กลยุทธ์การแข่งขันเนื่องจากประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมการเกษตร อีกทั้งปุ๋ยเคมีเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ดังนั้นธุรกิจอุตสาหกรรมเคมีเพื่อการเกษตร จึงมีการแข่งขันสูง อย่างไรก็ตามบาคองโก้สามารถดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดของธุรกิจในอุตสาหกรรมเคมีเพื่อการเกษตรในประเทศเวียดนาม ได้เนื่องจากคุณภาพของผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของบาคองโก้ ตลาดเวียดนามถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญสภาวะทางเศรษฐกิจที่ท้าทายตลาดปุ๋ยในประเทศเวียดนามยังคงทำผลงานได้ดี ซึ่งเป็นผลมาจากความต้องการใช้ปุ๋ยที่มีอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เนื่องจากมากกว่า60%ของประชากรในเวียดนามอยู่ในภาคการเกษตร ทั้งนี้การเติบโตของอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของราคาผลผลิตในพืชที่สำคัญ โดยปริมาณน้ำที่เพียงพอก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ เนื่องจากในบางพื้นที่เพาะปลูกมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแล้ง รวมถึงความผันผวนของราคาวัตถุดิบก็จะส่งผลกระทบต่ออุปสงค์และทิศทางของอุตสาหกรรมปุ๋ย การให้บริการจัดการพื้นที่โรงงานบาคองโกตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมปูไมไอ ทางตอนใต้ของเวียดนามซึ่งห่างจากนครโฮจิมินห์ซิตี้ 70 กิโลเมตร นิคมอุตสาหกรรมปูไมไอมีความโดดเด่นในการดึงดูดผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมด้วยทำเลที่ติดแม่น้ำนิคมอุตสาหกรรมปูไมไอจึงถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการส่งออกทางตอนใต้ของเวียดนามและได้รับประโยชน์จากความต้องการบริการด้านโลจิสติกส์บาคองโกจึงเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจในการประกอบธุรกิจให้เช่าพื้นที่โรงงานเพื่อเก็บสินค้าเพื่อใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ กลุ่มธุรกิจการลงทุนอื่น ธุรกิจโลจิสติกส์ถ่านหิน บริษัท Unique Mining Services ประกอบธุรกิจนำเข้าถ่านหินคุณภาพประเภทบิทูมินัสและซับบิทูมินัส มีค่าพลังงานความร้อนระดับกลางและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย โดยการนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียหรือซื้อจากผู้นำเข้าในประเทศ เพื่อจัดจำหน่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมทั้งขนาดใหญ่กลางและเล็ก ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่มีความมั่นคงด้านปริมาณสูง ราคามีการแข่งขันกันสูง ส่งผลให้มีราคาถูกกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติและน้ำมันเตา บริษัทนำเข้าถ่านหินประเภทบิทูมินัสและซับบิทูมินัส เนื่องจากเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพดี มีค่าความร้อนในระดับปานกลางสำหรับถ่านหินประเภทแอนทราไซต์บริษัทไม่ได้นำเข้าถ่านหิน ประเภทนี้เนื่องจากมีราคาสูงกว่ามาก อีกทั้งปริมาณการใช้ภายในประเทศมีจำกัด และไม่มีแนวโน้มการขยายตัว ส่วนถ่านหินประเภทลิกไนต์เป็นถ่านหินคุณภาพต่ำที่สุด มีปริมาณกำมะถันมาก ทำให้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูง ดังนั้นถ่านหินประเภทนี้จึงไม่เป็นที่นิยมของลูกค้ากลยุทธ์การแข่งขันบริษัทมีกลยุทธ์ที่สำคัญทางด้านผลิตภัณฑ์โดยบริษัทมีกระบวนการคัดเลือกและปรับปรุงคุณภาพถ่านหิน เพื่อให้เหมาะสมกับหม้อน้ำของแต่ละโรงงานอุตสาหกรรมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเผาผลาญเชื้อเพลิง ณ ปัจจุบันบริษัทดำเนินนโยบายนี้กับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็ก เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเพื่อลดการแข่งขันด้านราคา โดยเฉพาะกับผู้จัดจำหน่ายถ่านหินรายใหญ่ในประเทศ โดยบริษัทมุ่งเน้นการทำตลาดโดยเจาะในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็กเป็นหลัก เนื่องจากมีการแข่งขันที่ต่ำกว่าการขายถ่านหิน ให้กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ บริษัทมีการลงทุนในบริษัทย่อยและบริษัทร่วม โดยมีรายละเอียด กลุ่มธุรกิจขนส่งทางเรือ ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางทะเล ก็มีรายชื่อบริษัทและสัดส่วนการถือหุ้นตามรูปเลยนะครับ ธุรกิจให้บริการเช่าเรือและรับขนส่งสินค้าแห้งเทกอง กลุ่มธุรกิจบริการนอกชายฝั่ง กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร กลุ่มธุรกิจการลงทุนอื่นโลจิสติกส์ กลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม การบริหารจัดการน้ำ การลงทุนอื่นๆ โครงสร้างรายได้ในปี 2562 TTA ก็มีรายได้จากธุรกิจขนส่งทางเรือ 6,772 ล้านบาทหรือ 41% ธุรกิจบริการนอกชายฝั่ง 3,286 ล้านบาทหรือ 20% ธุรกิจการลงทุนอื่นๆ ธุรกิจถ่านหินโลจิสติกส์ 125 ล้านบาทหรือ 1% กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร 2,877 ล้านบาทหรือ 17% ธุรกิจการลงทุนอื่นๆ 2,366 ล้านบาทหรือ 14% รายได้อื่นๆ 1,094 ล้านบาทหรือ 7% รวมในปี 2562 มีรายได้ทั้งหมด 16,522 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของ TTA ก็มีสินทรัพย์รวมลดลงหนี้สินรวมลดลงส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง รายได้รวม เพิ่มขึ้น กำไรสุทธิ เพิ่มขึ้น ROA เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น ROE เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 27.81 เท่า มี PBV เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 0.29 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 10.29 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 2% TTA ก็จะจ่ายปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ TTA ก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 72.21% ผู้ถือหุ้นใหญ่ เครดิต 8.23% มิสเตอร์เฉลิมชัย มหากิจสิริ 7.24% นายเฉลิมชัย 6.80% นายประทีป 5.06% นางสาวอุศนา 4.38% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด 1,822 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 1.85 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 6.10 บาท TTA ก็มี DE หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 0.62 เท่า มี Market Cap เท่ากับ 5,431 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 215 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ